ฝากดูแลน้องผมด้วย นะ
ใครจะดูแลใครกันแน่วะ
เฮ้ยบางทีมันอาจจะมีตะคริวตรงนี้ก็ได้
เราเดี๋ยวคุณมาเอาของก่อนเอาอะไรไป
เอาของก่อนนะ
เต็นท์ไปอันหนึ่ง
เอาเต็นท์
เอาไป ไป ผ้าใบ
ผ้าใบ
ผ้าใบเอาไปอันหนึ่ง ไปเอาไหม
เอาดิ
เอาเหรอเอาอีกเหรอ
เอาหมดอ่ะให้อะไรเอาหมดแล้วเนี่ย
ข้างในมืดด้วยนะ
เอาที่แขวนโคมไฟ แล้วก็เอาโคมไฟไปอันหนึ่ง
เอากี่อันพี่
ไม่ถึง10 อันไหม
เยอะไปเฮ้ยเรามีเยอะนี่หว่าอันนี้ไปเนี่ยอันนี้กระจายรอบด้านดีอาจารย์
โอเครับไป
แล้วก็อันนี้ไป เอาไป2 อันนะ เสือไปอันหนึ่ง
เอาพี่เจ้าถือไป
ที่เหลือก็ครบหมดแล้วเนาะ นี่มีเยลลี่ลูกตาด้วยนะเอาไหม
ไม่เอา
บอกก่อนนะที่นี่เขาบอกว่ามีผีปอบด้วยนะ
งั้นผมไม่พกไปดีแล้ว
เดี๋ยวดูว่าถ้าเราเอา เนี่ยขนมลูกตาไปวางเนี่ยผีปอบจะมากินไหมกลางคืนนี้เดี๋ยวเจอกันแน่ โอเคครบไปนะงั้นก็ส่งพี่ครับแค่นี้
บ๊ายบาย
ครับ ครับโชคดีนะ เดี๋ยวทำไมคุณไม่เปิดไฟก่อนล่ะ
เปิดให้หน่อย
ปาก
เปิด
มือก็มีอยู่2 มือ
นี่ ห้อยดิมีตุ้มหูไหมเหรอเนี่ย
ฝั่งนี้
ห้อยไว้
หนักนะ
ไม่นักได้อยู่
ได้ไหม
เนี่ย ให้มันมีประโยชน์อย่างนี้ดิวะ
โอ้โห
ฮะได้ดิโหดีเลย
ยืดเลย ยึดเลยนะ
ดีไหมอาจารย์
ก็ดีเจาะมาก็มีประโยชน์อย่างเงี้ย
อ่ะงั้นไปนะเจอกันนี่
เนี่ย
เจาะหูไปเจาะอีกข้างหนึ่งสิ
ผมก็ว่าจะเจาะข้างก่อน
จะได้ไม่เหงาโอเคไปนะบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
บายบายบาย
อ๋อมันคือตรงนี้
อ๋อ
นะ
ตรงนี้ได้อยู่
ตรงนี้ดูรอบๆรอบๆเรามารอบๆนี้
ข้างบนไหม
เรามีข้างบนด้วยนะ
ไปข้างบนไหม
บันไดมันใช้ได้เปล่าเราต้องทดสอบก่อน
เช็คเช็คเช็ค
เช็คเช็คเช็ค เช็คเช็คเช็ค
ได้ไหมอุ้ยแน่นเลยอ่ะ
แน่นอยู่
แน่นอยู่นะ
แน่นอยู่แน่นอยู่ปึ๊บ อยากให้ดูตอนข้างบน นี่นะข้างบนนี้ก็ มันไม่โล่งเท่าที่คิดนะก็มีของระเกะระกะมีหม้อมีอะไรตรงนี้
ลกเหรอ
รกอยู่นะ แต่ว่า
อืม
อย่าลำบากขึ้นไปเลยก่อนจะเก็บจะอะไร
จริง
ยุงก็เยอะด้วย
<laughs> กลัวจะเอาขึ้นอีก
เราว่าเนี่ยกลางนี่แหละมองนี่แหละเดี๋ยว เราหยิบอุปกรณ์มาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะทุกคน
อะไรพี่ชาร์ป
ตุ๊กแกไปอยู่นี้ว่ะ ฮะ
เสียงอะไรอะ
มันอยู่ใกล้มากเลยนะ
ไก่จริง
ตุ๊กแกมันอยู่ใกล้มากเลยมันอยู่ตรงนี้เปล่าวะ
แถวเนี้ย
ตอนแรกตอนที่คลิปพี่ว่านะเราได้ยินเสียงตุ๊กแกจากข้างในนะแต่ตอนเนี้ยมันมาอยู่ข้างนอกแล้วทุกคน
อืม ออกมาล่าเหยื่อหรือเปล่า
ก็อย่ามาลาดแถวนี้ดีกว่าไปไกลๆนั่นก็ได้
<laughs>
ก็ยังรู้สึกดีตอนนี้มันประชันชิดเกินไปนะน้องตุ๊กนะ
อืม
อ๋อตุ๊กแก
<laughs>
เราต้องเต้นกันดีกว่าไป
ไปรีบตั้งเต็นท์กันดีกว่า
ให้ต้อง จึ๊บเรียบร้อย เอาตรงไหนเป็นหน้าบ้านดีวะเนี่ยตรงนี้ดีกว่าได้เห็นพี่วาน
โอ้โหตรงเนี้ยพอดีอ่ะใช่
พอดีเลยเห็นพี่วานเลยตรงนี้ไฟเนาะ
เออจริง
แล้วเราก็จะได้เห็นว่ามีตัวอะไรเข้ามาด้วยนะทุกคน
<laughs>
สิ่งสำคัญเลยเนี่ยเรามีอะไรบ้างนะอ๋อลืมไปของ ที่เราจับฉลากกันมาได้นะ ถุงมือทุกคน
คนละข้าง
คนละข้างให้คนละข้าง
<laughs>
นี่ที่ทอสะอาดช่องปาก
ใช่ใช่
มันใช่อ่ะใช่ทอสะอาดอ่ะมันแบบว่าตรวจหมอฟันเลยนะเนี่ย
จริงเหมือนอ่ะ
นี่เหล็ก ขูดๆแล้วมีอย่างนี้ตรวจเช็คสภาพช่องปากเลยนะเนี่ย
เด็กขูด
ว่าตรวจเช็คมากกว่านะไม่ใช่ทำความสะอาดนะเนี่ย
สำหรับคนปากเหม็น
ไม่มียาสีฟันด้วยนะเดี๋ยวหาแถวนี้เอา
<laughs>
นี่อุปกรณ์ฆ่าเวลาทุกคนบิงโก ว้าว เรามีบิงโกเล่นนะเขาไม่มีเล่นเล่นกันสองคน
เล่นกันสองคนเหรอ
เดี๋ยวว่างก็เดี๋ยวชวนสองคนแถวนี้มาเล่นด้วยก็ได้
อืมใช่คนเหรอ
ก็ด้วยนู่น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 เห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยว สนุกเลยทีนี้
สนุกเลยทีนี้ เราเหลือเสื่อเราจะกางไว้ข้างหน้าเนาะมีสิ่งเดียวที่พี่ชาไม่ต้อนรับนั้นก็คือ
คือ
ตุ๊กแก
<laughs>
อย่ามาเลย ขออีกทีดิอยู่ปะวะ
โอ้โหระแวงจัด
อยู่ปะวะ ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่โอเคเสร็จเรียบร้อยเราก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่กี่ชั่วโมง12ชั่วโมง
ใช่
มาลองพักผ่อนกันดีกว่า
โอเค
ตอนนี้เรา
จ๊ะ
นั่งพักนะฮะ
ทำไรอ่ะ
อ้าว พี่วานมาทุกคน
ผมเอามาเผื่อนี่
อะไร
โซชั่น
อ๋อมีน้ำใจ
เอาไปผมได้มา2 อันในกล่องสุ่มอาจารย์เป็นไงบ้างตรงนี้โอ้โหชิลมากแหม
แต่ว่า
ทำไม
เพื่อนมันใกล้มากเลยว่ะ
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนรักของผมเหรอ
มันมาตุกแถวเนี้ย
ไหน
<laughs> มันมาตุกตรงเนี้ยเลยมาตุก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 
ตุ๊กแม่ผม
เขารู้กันทั้งประเทศแล้วเนี่ยไอ้ที่ผาย
ผมหาไปหาพ็อปแต่งบ้านก่อน
โอ้ยแปลกมากโอ้
จะแต่งบ้านอีก
ตุ๊กแกเหรอ
ไม่ใช่
หาอะไรพี่
บ้านมันก็จะมีพ็อปแต่งบ้าน
โอ้โห
เราเป็นซะอย่างเงี้ย เราเป็นซะอย่างเงี้ยแหละ
ไม่แปลกใจอ่ะทำไมทุกวันนี้ไม่ค่อยเต็มบาท
โอ้โห
อาจารย์เนี่ย
โอ้ยเด็บ
โอ้ฮะ
เราไม่ต้องเอาแบบเขานะ
ไม่ต้องมาแต่งบ้านผมนะแบบนี้ ผมไม่เอานะแบบนี้แต่งเงี้ยโอ้โห
เอาเราก็ทำให้บ้านมัน
มีสีสัน
ไม่สีสันนี่ให้มันเหมือนละแวกแถวเนี้ย
อ๋อ ไม่พาเพื่อนมาเหรอ
ไปต้อนรับไปไกลๆ
ผมไปดีกว่า
เฮ้ยนี่ไปไหน
ไม่เป็นไรอ่ะคุณอยู่เถอะผมมาเที่ยวหาเฉยๆอ่ะอย่าลืมนะคุณไปดูข้างบนนี้ด้วยนะบันไดลิงก็มีนี่ไปชั้น2
มานี่มานี่ตามมาตามมา
เฮ้ย
พี่ชาร์ป
คุณไปเนี่ย
เฮ้ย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 ไปไหนเฮ้ยเฮ้ย ไปด้วยกัน
ไม่เอาไปอยู่ของผมดีกว่า
ไปปล่อยเขาไปปล่อยเขาไป เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เรามาสำรวจ เฮ้ย
กางเกง
มันไม่ใช่กางเกงธรรมดาแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่
เออจริงไม่ใช่กางเกงธรรมดา
มันเป็น กางเกงเหมือนลิเกวะ เนี่ยมันมี ปุ่มด้วยอย่างเงี้ย
เหมือนกุมารเหรอ
เออ
ใช่ป่ะ
คล้ายๆคล้ายๆ
เออจริง
เฮ้ย พี่ชาว่าที่ไหนมันต้องมีอะไรเว้ย
ผมก็ว่ามันดูแปลกๆนะ
เพราะสิ่งของที่เขามาทิ้งมันไม่ธรรมดาเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาเช็คตรงนี้ก่อนหาทางเข้าว่ามีไหม เดินดูนี่นะ อาจจะมีเศษของเศษแก้ว
อะไรอ่ะ
เปล่าเช็คเพื่อน
โอ้โห เช็คเพื่อน <laughs> เช็คเพื่อน
อย่างอื่นไม่เท่าไหร่เช็คเพื่อนก่อน เรายังเพิ่งเข้าไปนะเราส่องจากข้างนอกก่อน อ๋อ เรามีเตา
ไม่มีเตาด้วยว่ะ
อั้งโล่
เหมือนจะเคยมีคนมาทำอะไรกินแถวนี้ป่ะ
ใช่เหมือนมีคนมาทำอะไรกิน น่าจะเป็นขายของอะไรตรงนี้เปล่าเนี่ย
เออว่ะ
น่าจะเหมือนที่ขายของอะไรตรงนี้นะ
เออดูตรงนี้ดิ เนี่ย
เออ
โหมีรถดีน้ำมัน
อะไรอะ หืม โรตียังไม่เก่าเลยนะ
เออใหม่เลยนะ
ยังใหม่อยู่เลย นี่ก็
เฮ้ยโซดาพี่
เอ้ย
โซดายังไม่ได้แกะเลย ใช่ป่ะ
ยังไม่ได้แกะจริงด้วยว่ะ
เออ ใหม่เลยอ่ะกิฟ
เราเก็บ
<laughs>
พลังชีวิตได้
เอ
เราเก็บ
อจริงจริงมันมีน้ำ
เดี๋ยวเราฝากไว้ตรงนี้ก่อนฝากไว้เดี๋ยวมาเอานะ เดี๋ยวมาเอา
นี่ก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรมันก็เป็น
พี่ โถส้วมเหรอ
มีตัวเฮ้ยเป็นกระถางต้นไม้เหรอ
กระถางเป็นกระถางต้นไม้ว่ะโคตรเจ๋ง
โอเค นี่ก็อีกกระถางหนึ่ง
เฮ้ย เต็มเลยว่ะ
สองกระถางเต็มเลย นี่เอาตรงนี้อาจจะเป็น เขาไว้ปลูกพืชสวนครัวก็ได้
เออว่ะปลูกกันอย่างเงี้ยนะ
ปลูกกันเงี้ยแหละเขาอาจจะไม่มีกระถางไงเขาเอาแบบพวกขยะมาทิ้งอะไรเงี้ยเขาเอามาเป็นกระถางเนี่ย
จะกิน อ๋อ อ๋อ
นี่อย่างยางรถยนต์เขายังเอามาทำเลย
อ๋อ แต่มันเก่ามากแล้วเนาะ
เก่ามาก อันนี้ก็เป็นรูปภาพเว้ย
เฮ้ย
มีรูป
อะไรอ่ะอ่านว่าอะไร
Help
เฮล
Goodbye My boy Jim boy ยิมบอย ยิมสำหรับผู้ชาย อันนี้เป็นรูป สาวข้างในนะสวยนะ
เอ้ยจริงสวยนะรูปนี้
รูปนี้สวยนะเป็นรูปแมว แมวหรือหมา ลองคอมเมนต์มาดูนะเป็นรูปแมวหรือหมาเนี่ย
ตาสองสี
ตาสองสีนะน่าจะแมวนะตาสองสี เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
อะไรอ่ะ
เขาเขียนว่า เสื่อมสภาพ
ตาม
ตามเงินตรา004
อะไรวะ
อะไรวะ อันนี้ก็ถ้าใครรู้ความหมายก็ลองคอมเมนต์บอกพี่ชาร์ปหน่อยนะ โอเค ทางนี้ไปได้ไหม
ไปได้ปะ นี่กระเบื้อง
ระวังกระบุงกระเบื้องอันนี้เฮ้ยเศษลวดเดี๋ยวเคลียร์ทางก่อนรถนี้ไป
เฮ้ยไปได้เหรอพี่
เหมือนจะ เป็นแค่กำแพงเฉยๆไม่ได้เป็นห้องนะ
โอ้โห คล้ายเป็นล็อก
ตรงนี้ก็เป็น
เหรอ ป่า
ป่า เดี๋ยวอยากรู้อ่ะตรงนี้มันจะเป็นอ๋อไม่เห็นอะไรไม่เห็นอะไร แต่เป็นทางเดินเข้าไปได้นะ
ได้เหรอ
ได้เราเข้าไปดูดีกันเลยดีกว่า ระวัง เดินดีๆนะ นี่เป็นร้านโล่งๆ ตรงนี้เป็นจุดร้านโล่งๆเลยนะ
เหมือนจะไม่มีอะไรเฮ้ยพี่อะไรอะตรงนั้นอะ
จะมี
ส่องควายดิสารเหรอ
ไหน เฮ้ยศาลว่ะ ตรงนู้นมีศาล
จริง
สังเกตนะข้างหน้ามีศาลเยอะมากนะ
ใช่
ข้างหน้ามีศาลเยอะมาก
ข้างในก็มีอีก
ข้างในก็มี ฝั่งนี้ ก็อาจมีทางเดินเข้าไปข้างในแต่ว่ามันรกนะพี่อาร์ตจะขอไม่เข้าไปนะ เดี๋ยวเราไปหาทางขึ้นดูอีกทีดีกว่า
อันตราย
เริ่มจุดใหม่เริ่มต้นจุดแรกกันใหม่เลย เฮ้ย เปลือกหอยด้วยเต็มเลย
หอยกินได้ไหม เขาน่าจะเหลือแต่เปลือกว่า
ไม่น่าจะเปลือกกินแล้วทิ้งเอาไว้นะ ไปดูจุด ปีนขึ้นไปข้างบนดีกว่าไป ยังไม่เยอะนะ
ใช่พี่ เฮ้ย
โอ้ โอ้ย อะไรพี่ชาป เหมือนอะไรกัดข้างหลังเนี่ยโอ้